สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาตองหนึ่งหรือเจ้าพญาเจ็ดสองนะครับเก้าสิบสี่วันนะครับอ่าเป็นยังไงนะครับข้าวเริ่มจะเหลืองนะครับอ่า ตองหนึ่งเนี่ยอายุเก็บเกี่ยวที่ต้อมมองคร่าวๆนะครับตอนนี้มันเก้าสิบสี่ใช่ไหมร้อยวันก็น่าจะยังอมเขียวหน่อยๆอยู่น่าจะประมาณไม่เกินร้อยห้าวันน่าจะได้เกี่ยวหรือประมาณร้อยห้าวันนะครับแต่ เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ดเนี่ยครับ อ่าดูดิครับเหลืองแล้วนะครับต้อมกำลังเลงอยู่ว่าถ้าจะรอกันอีกประมาณสักสามวันเนี่ยจะทันกันไหมอยากจะเกี่ยวประมาณสักร้อยสามวันร้อยสองวันอะไรประมาณเนี้ยอ่าเดี๋ยวจะดูนะครับว่าวันนี้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำในอ่า ตองหนึ่งหรือเจ้าพญาเจ็ดสองนะครับว่าในฤดูกาลนี้เป็นยังไงรอดหรือเปล่านะครับถ้าจะทำเนี่ย อ่าทำได้ไหมอันดับแรกเลยครับที่ต้อมมองนะในเรื่องของการแตกกออ่าตั้งแต่แรกก่อนเนาะเพราะว่าการทำตองหนึ่งเนี่ยต้อมเพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันดังนั้นจะต้องอ่าเขาเรียกว่าสังเกตว่าเราหว่านข้าวถี่หรือข้าวห่างจะดีสำหรับตองหนึ่งนะครับแต่โดยรวมๆที่ต้อมหว่านนะต้อมมองว่าตองหนึ่งเขาไม่ค่อยเดินกอเท่าไหร่นะครับถึงแม้จะทำเปียกสลับแห้งนะครับ อ่าถ้าจะหว่านต้อมแนะนำต้องสามถังขึ้นสามถังครึ่งนะครับประมาณนี้ นะครับตองหนึ่งนะนะครับที่ต้อมมองมองมานะครับคือแปลงพี่ๆน้องๆที่ต้อมไปดูมาอ่าเขาหว่านห่างนะครับสองถังครึ่งต้อมไปมองห่างเลยแล้วเขาก็บอกว่ารู้งี้ให้หว่านถี่ดีกว่าตองหนึ่งต้องบอกงี้ครับเป็นสายพันธุ์ข้าวคล้ายๆเก้าห้านะครับคล้ายๆเก้าห้าเพราะว่าตอนที่ต้อมทำเก้าห้าต้อมกหว่านอ่าประมาณสองถังครึ่งเหมือนกันนะครับแล้วต้อมมาขยับตองหนึ่งดูนะครับเพราะว่าเขาใกล้เคียงกันนะครับอ่าคราวนี้มาพูดถึงตอนอ่าออกออกรวงหรือช่วงที่ว่าข้าวน้ำนมออกรวงมา เจอปัญหาอะไรบ้างนะครับในช่วงนั้นที่ต้อมทำต้อมมองดูว่าตองหนึ่งนะครับช่วงออกกำลังออกแบบกำลังตากเกสรออกมาอย่างเงี้ยสวยอยู่นะครับแต่พอเขาสลัดเกสรน่ะเหมือนอ่ามันพาวมันพาวหมายถึงว่าเหมือนข้าวมันบางนะครับแล้วเหมือนจะเข้าเข้าเมล็ดไม่ดีนะครับจะเป็นขี้รีบซะเยอะกว่านะต้องมองพาวๆนะตอนมองในสายตาแล้วจับรวงอย่างเงี้ย แต่พอเขาก้มนะครับอันนี้ผิดหูผิดตาครับพอก้มแล้วรู้สึกว่าน้ำหนักดีนะครับส่วนเรื่องของเม็ดดำเม็ดลายเนี่ยอันนี้อยู่ที่เทคนิคแล้วอ่าว่าใครจะฉีดยาช่วงรับท้องหรือหรือว่าในช่วงที่ข้าวอ่าเขาเรียกว่าสลัดเกสรแล้วอ่ะเรามีการฉีดยาฮอร์โมนอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีพี่อ่ แถวบ้านแปลงข้างๆอ่ะ เขาทำแล้วเม็ดดำเยอะแต่ว่าในชุดที่สองไม่ค่อยมีอ่าอันนี้เราก็ต้องดูว่าในชุดแรกเราโดนฝนหรือเปล่าในช่วงตากเกสร นะครับหรือไปฉีดยาแรงช่วงตากเกสรหรืออ่าอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าอ่าเขาเรียกว่าภัยธรรมชาติอย่างที่บอกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวอย่างเงี้ยอ่ามันก็เกี่ยวนะครับเกี่ยวแน่นอนนะครับฝนตกกลางวันตกกลางคืนยังดีกว่ากลางวันนะครับเพราะว่าในช่วงเขาตากเกสรในช่วงค่อนช่อนเช้าช่วงเช้าไปเนี่ยมันจะมีปัญหาแล้วการฉีดยาในฤดูกาลเนี่ยต้อมฉีดเช้าทั้งหมด นะครับอ่ามันก็เลยมาเปรียบเทียบได้ว่า น่าจะมีส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดยาเป็นหลัก ตัวยาสำคัญนะครับในช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยสำคัญเลยนะครับอย่างที่ต้องบอกหาตัวยาสองตัวบวกฉีดให้ได้ในช่วงข้าวตั้งท้องแล้วรับก้มรับก้มก็ต้องหาสองตัวบวกที่จะช่วยทำให้เมล็ดใส นะครับแต่เราไม่ต้องไปใส่อัตราการอัตราการใส่เยอะแยะอะไรมากมายนะครับต้อมจะแนะนำคือช่วงข้าวท้องออติว่าข้าวออกอามูเล่อ่าประมาณนี้แต่รอบนี้ต้อมไม่ได้ไม่ได้ฉีดตัวของอามูเล่แต่ต้อมฉีดชื่อสามัญคล้ายๆของออติว่านะครับคือนาต้อมมันน้อยต้อมแบ่งฉีดได้สองสามรอบไงเออต้อมก็เสียดายยาก็เลยเอามาฉีดช่วงข้าวออก ประมาณนี้นะครับดูรวง น้ำหนักดีนะต้อมว่านะครับอ่าน้ำหนักดี นะครับน้ำหนักได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูตอนเก็บเกี่ยวว่าจะได้ผลผลิตยังไงคือในฤดูกาลนี้ต้อมใส่ปุ๋ยสองครั้งนะครับใส่ปุ๋ยสองรอบนะครับใส่ช่วงประมาณสิบสามวันหนึ่งรอบใส่สี่สิบห้าวันรอบที่สองข้าวตั้งท้องต้อมไม่ได้ใส่เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าหนึ่งต้อมดูข้าวแล้ว ปุ๋ยของลุงนะครับปุ๋ยของลุงตีค่อนข้างที่จะกินยาวนานมากแล้วบวกกับฮอร์โมนที่ใช้ทำให้อ่าต้นข้าวเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับต้อมมองนะว่าอ่าถ้าใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับสามารถยิงยาวได้เลยถ้าเป็นข้าวอายุน้อยยิ่งดีใหญ่นะครับเป็นข้าวอ่าเป็นพวกห้าสี่ห้าหนึ่งพวกข้าวไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยวันน่ะ ต้อมมองเลยว่าสุดยอดนะครับอ่าตัวปุ๋ยตัวฮอร์โมนของลุงที่จริงอ่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าข้าวถ้าใครติดตามต้อมมาโดยตลอดนะครับในช่วงที่ข้าวใบเหลืองๆอ่ะที่ต้อมเคยทำคลิปอ่ะที่ต้อมบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างต้อมฉีดฮอร์โมนครับของลุงเนี่ยเข้าไปเนี่ยหายเลย นะครับหายเลยนะครับงั้นก็ฝากติดตามผลงานเดี๋ยวต้อมจะอัปเดตตอนเกี่ยวอีกทีนึงนะครับว่าได้ผลผลิตดีไหมนะครับอายุการเก็บเกี่ยวประมาณกี่วันนะครับแต่คร่าวๆก็คือต้อมจะเอาประมาณร้อยหนึ่งไม่เกินร้อยสามวันประมาณนี้ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับส่วนนี้พี่น้องท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับอ่า ธาตุรองเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ตอนนี้ติดต่อสอบถามมาทางข้อความได้เลยนะครับ มีทุกสายพันธุ์นะครับ มีทุกสายพันธุ์ในช่วงนี้ ฤดูกาลหน้าอาจจะเหลือน้อยนะครับ พี่ๆน้องๆท่านไหนที่ต้องการคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ช่วงนี้อ่าต้องบอกงี้ครับว่าข้าวค่อนข้างที่มีราคาที่จะอ่าตกต่ำนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ราคาต่ำมากนะครับ พี่ๆน้องๆท่านไหนที่ต้องการพันธุ์ข้าวนะครับ ที่มีราคาประหยัด แล้วอ่าอยากลองคุยดูใช้หลายลูกไหมนะครับ ติดต่อสอบถามมาทางข้อความต้อมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ